สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณพิพานามสกุลวัฒนานนท์กบกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทางเราเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
ขออนุญาตวางสายนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ พอดีเราจะแจ้งว่าลูกชายคุณนะประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถพ่วงนะครับ เป็นรถ18 ล้อ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
พอดีตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังประสานงานส่งตัวลูกคุณแม่ไปโรงพยาบาลนะครับ อยากให้คุณแม่ช่วยกรอกข้อมูลให้หน่อย เพื่อให้กู้ภัยนำไปเปิดใช้บัตรใช้สิทธิ์ของประกันภัยนะครับ ทางโรงพยาบาลเร่งรัดข้อมูลมานะครับ
สักครู่นะคะ ไม่ทราบว่าลูกของดิฉันชื่ออะไรคะ
สักครู่นะครับ ไอ้ต้น ดูให้หน่อยคนเจ็บชื่ออะไร หยิบชาให้หน่อยเร็ว คนเจ็บชื่อนายสุรศักดิ์วัฒนานนท์กกบกอายุ 21 ปี ขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda PCX สีขาว หมายเลขทะเบียนชชิง 1015 ชัยภูมิ ใช่ลูกชายคุณแม่ไหมครับ คือคุณสุรศักดิ์ได้รับการกระทบกระแทกที่หัวอย่างรุนแรง ไม่สามารถสื่อสารกับเราได้ ยังไงรบกวนคุณแม่ให้ข้อมูลก่อนนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ขอโทษที่ต้องเรียนคุณแม่นะครับ พวกเราจะไปต้องใช้ข้อมูลตรงนี้จริงๆครับ ไม่งั้นการรักษาจะช้าลงอีกนะครับคุณแม่
ค่ะ ดิฉันขอคุยกับลูกชายของดิฉันก่อนได้ไหมคะ
แม่ครับช่วยผมด้วยครับแม่ครับ โอ้ย
เอิร์ธ เอิร์ธลูกเป็นยังไงบ้างลูก เอิร์ธ เอิร์ธ
คุณแม่ครับรบกวนอย่าให้คนเจ็บพูดมากกว่านี้ดีกว่าครับยังไงผมขอวันเดือนปีเกิดคุณแม่ก่อนนะครับได้ไหมครับ
ค่ะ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 13 เมษายน 2523 ค่ะ
ขอหมายเลขบัตรประชาชนด้วยนะครับ
คุณคะ ขอวิดีโอคอลคุยกับลูกชายหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
แม่ครับช่วยผมด้วยครับ แม่ครับ โอ้ย
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธลูกเอิร์ธเอิร์ธ
คุณแม่ครับ ทางเราขอแจ้งเพิ่มเติมนะครับว่าระหว่างที่ติดต่อคุณแม่ไม่ได้เนี่ยทางกู้ภัยได้วางเงินค้ำประกันเพื่อให้โรงพยาบาลดำเนินการรักษาพยาบาลไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงรบกวนคุณแม่โอนให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
แม่ครับผมมาแล้วครับ